วันนี้มีตัวอย่างจากทางบ้านมาให้ชมอีกแล้วนะครับ จากสวนของคุณสมยศจังหวัดนครราชสีมา ต้นแตกยอดแตกใบดีมากหลังลงปลูกนะครับ แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองเนี่ยมีการแตกยอดเพียบเลยแล้วก็ยอดพุ่งดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอย่างสำหรับสวนที่เพิ่งปลูกแล้วก็จะเริ่มใช้มีเฮนะครับสำหรับสวนที่เพิ่งลงปลูกแล้วก็จะเริ่มใช้มีเฮเนี่ยก็มีคำถามเข้ามาในหลายๆคนนะว่าจะเริ่มใช้มีเฮได้เมื่อไหร่ก็ จะเริ่มใช้มีเฮได้หลังจากที่ลงปลูกแล้วสามวันและก็สังเกตดูด้วยว่าไม่มีอาการเหี่ยวไม่มีอาการเฉาหลังลงปลูกสามวันไม่มีอาการเหี่ยวเฉาเนี่ยก็จะเริ่มใช้มีเฮได้เลยโดยใช้มีเฮสูตรหนึ่งสูตรหลักเข้มข้นพิเศษและมีเฮสูตรสองสูตรอิมมูนป้องกันเชื้อรานะครับ อัตราในการผสมก็จะอยู่ที่สูตรละหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรยกตัวอย่างน้ำยี่สิบลิตรผสมสูตรหนึ่ง ยี่สิบซีซีผสมสูตรสอง ยี่สิบซีซีนะครับแล้วก็ ก่อนฉีดให้รดน้ำซะให้เปียกเรียบร้อยก่อนหรือถ้าเกิดฝนตกดินเปียกแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะฉีดได้เลยโดยฉีดพ่นที่ใบลำต้นแล้วก็ลงดินรอบๆโคนใต้ทรงพุ่มให้เปียกชุ่ม ฉีดทุกๆ สิบถึงสิบห้า วันจะฉีดทุกๆสิบวันก็ได้นะครับก็คือสิบวันฉีดครั้งหนึ่งนะห้ามผสมเกินกว่าที่แนะนำแล้วก็ห้ามฉีดถี่เกินกว่าที่แนะนำนะ อันเนี้ยก็คือต้นของคุณสมยศนะครับ จากจังหวัดนครราชสีมาที่เห็นเนี่ยว่ามันมีการแตกยอดแตกใบดีมากเลยอันนี้แสดงว่าหลังจากลงปลูกแล้วเนี่ยฉีดมีเฮแล้วรากเดินรากเดินดีพอรากเดินดีเนี่ยต้นก็จะสามารถที่จะแตกยอดแตกใบแล้วก็สร้างใบใหม่และต้นเติบโตได้ไวนะครับ สำหรับคนที่จะใช้มีเฮเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าหลังจากที่ลงปลูกสามวันไม่เหี่ยวไม่เฉาก็เริ่มใช้ได้เลยทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ปลูกนะจะเริ่มเตรียมดินนะครับถ้าเกิดว่าดินดีนะดินไม่เคยปลูกอะไรมาก่อนแล้วก็เป็นดินแดงดินดำดินดีมากๆเลยเนี่ยสามารถที่จะ ทำการลงปลูกได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องปรับปรุงดินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสวนไหนดินไม่ค่อยดีอยากจะปรับปรุงดินก็ ไปหาพวก อินทรีย์วัตถุนะครับจะเป็นพวกปุ๋ยคอกหรือเป็นเศษใบไม้เก่าก็ได้เนี่ยเอามาผสมดินแล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก็คือ ทิ้งไว้จน พวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยเย็นดีแล้วนะก็คือว่ามันย่อยสลายดีแล้วนั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาเริ่มลงปลูกได้นะครับสำหรับการดูแลเรื่องของการรดน้ำให้กับต้นทุเรียนเนี่ยหลังลงปลูกนะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันจะให้รดน้ำทุกวันนะครับโดยรดน้ำวันละหนึ่งครั้งถ้าเกิดว่าทำเป็นระบบสปริงเกอร์ก็เปิดน้ำไปสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะพอผ่านไปแล้วเจ็ดวันที่เรารดน้ำให้ทุกวันมาแล้วเนี่ย ก็จะให้รดน้ำวันเว้น หนึ่งถึงสอง วัน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเหมือนเดิม ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าเว้น หนึ่งถึงสอง วัน แต่ละสวนการรดน้ำความถี่ไม่เท่ากันนะ เนื่องจากว่าดินในแต่ละสวนนะครับ สภาพอากาศในแต่ละแปลงอยู่ในพื้นที่แตกต่างกันเนี่ย อัตราการระเหยของน้ำที่ออกจากดินเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะให้สังเกตก็คือว่าให้ดูว่าดินเนี่ยมันเปียก ดินเนี่ยมันหมาดหรือดินมันแห้งนะครับ ถ้าเกิดว่าดินยังเปียกยังหมาดอยู่ก็ยังไม่ต้องรด แต่ถ้าสังเกตได้ว่าดินเนี่ยเริ่มแห้งแล้วก็รดน้ำให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากกังวลว่าจะต้องมาดูดินเปียกดินหมาดก็โอเค รดน้ำวันเว้นวันไปเลยก็ได้นะครับ หรือวันเว้นสองวันก็ได้นะ อยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับ ไม่ห่างจากนี้มาก ส่วนเรื่องที่เบียร์อยากจะเน้นย้ำก็คือว่าวิธีการทำสวนที่เบียร์แนะนำเนี่ยจะเป็นแบบชีวภาพ เบียร์จบ คณะวิทยาศาสตร์เอกวิชาชีววิทยาจากมสวนะครับ เพราะฉะนั้นวิชาที่เบียร์เรียนมาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับชีววิทยาทั้งนั้นเลย แล้วก็เรียนทางด้านพืชศาสตร์มาด้วย ทีนี้นะครับที่เบียร์แนะนำให้ไว้หญ้าเนี่ยเพราะว่าการไว้หญ้าเนี่ยจะทำให้ระบบนิเวศในแปลงนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าใต้ร่มเงาของหญ้าเนี่ยมันจะมีพวกสัตว์หน้าดินสัตว์ในดินจำนวนมาก ที่ช่วยย่อยสลายให้พวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยกลายมาเป็นปุ๋ยใหม่กลายมาเป็นดินใหม่ แล้วก็ต้นไม้สามารถที่เอาไปใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดหญ้ารกสูงเบียร์แนะนำว่าให้ตัดหญ้าเท่านั้น แล้วปล่อยหญ้าคลุมดินเพื่อที่จะหนึ่งเลยไม่ให้น้ำชะเวลาที่ฝนตกหนักๆนะครับ น้ำมาเยอะๆเนี่ยถ้าเกิดมีหญ้าปกคลุมดินอยู่ น้ำมันจะช้าหน้าดินไปได้ไม่มากนะครับ หรืออาจจะไม่สามารถช้าหน้าดินไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหญ้าปกคลุมเนี่ยน้ำชะเอาหน้าดินไปหมดเนี่ยหมายถึงการเอาสารอาหารเอาแร่ธาตุต่างๆที่ต้นทุเรียนจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยไปด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากตัดหญ้าให้ทิ้งเศษใบไม้เศษหญ้ากองไว้ที่โคนนั่นแหละไม่ต้องเอาไปทิ้งที่ไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสัตว์หน้าดินสัตว์ในดินจะขึ้นมากินแล้วก็ย่อยสลายเองนะ หลังลงปลูกแล้วไม่ต้องพรวนดินอีกเลยนะครับ คือบางทีเนี่ยเราเติบโตมาเนี่ยมันจะมีคำพูดที่ทำให้เราได้ยินอยู่เรื่อยๆว่าปลูกต้นไม้อย่าลืม รดน้ำพรวนดินนะครับ มันทำให้หลายคนเนี่ยไปรดน้ำมากเกินไป แล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยไปช่วยพรวนดินให้เพราะกลัวว่ารากจะเดินไม่ได้จริงๆแล้วรากต้นไม้สามารถเดินได้โดยที่เราไม่ต้องพรวนดินให้เลย หน้าที่พรวนดินเป็นหน้าที่ของรากหญ้านะครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของสัตว์ในดินทั้งหลาย สัตว์หน้าดินด้วยนะครับ การที่เราไปพรวนดินให้เองเนี่ย เวลาที่เราไปขุดคุ้ยดินเนี่ย มันจะตัดตัดให้รากขาด พอรากต้นทุเรียนขาดเนี่ย มันก็จะต้องซ่อมแซมราก การซ่อมแซมรากก็ใช้พลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ต้นเติบโตช้าลงได้เช่นเดียวกัน แล้วก็การที่รากของต้นทุเรียนเกิดแผลเนี่ย มันจะทำให้มีเชื้อราบางชนิดที่ก่อโรคเนี่ยสามารถเข้าทางแผลเหล่านั้นได้นะครับ ในส่วนของ การดูแลอื่นๆนะ ถ้าเกิดว่าใช้มีเฮแล้วจะใส่ปุ๋ยเพิ่มได้ไหม จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าดินดีนะครับ มีอินทรีย์วัตถุลงมาเรื่อยๆ มีเศษใบไม้ลงมาเรื่อยๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเลยก็ได้นะครับ ใช้มีเฮอย่างเดียวเนี่ยก็พอแล้ว แต่ถ้าแต่ถ้าในส่วนของคุณดินมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเช่นบางส่วนเอาดินลูกรังมาใช้ หรือว่าเคยปรับแปลงเนี่ยมาจากการทำไร่มาก่อน หรือปลูกอย่างอื่นมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะใส่เพิ่มทางดิน อขอแนะนำอย่างนี้นะครับ ใช้มีเฮทุกๆสิบวันอยู่แล้วเนี่ย ถ้าจะใส่เพิ่มทางดินก็อาจจะเป็นพวกปุ๋ยคอกนะครับ ก็เน้นว่าเป็นอินทรีย์วัตถุนะ หรือเป็นใบไม้เก่านะครับ ที่ผ่านการหมักแล้วจับแล้วเย็น ปุ๋ยคอกก็เหมือนกันนะ ก็ขอให้ผ่านการหมักหรือตากแดดทิ้งไว้แล้วจับแล้วเย็นนะครับ จับแล้วไม่อุ่นเนี่ยเอามาใส่ได้สักสามเดือนครั้งก็ได้นะครับ โดยใส่ในปริมาณที่ไม่เยอะมาก แล้วก็กระจายทั่วๆโคนใต้ทรงพุ่ม อย่าใส่ให้กระจุกหรือกองอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง หรือไปถมที่โคนหนาๆนะครับ ให้ใส่กระจายกระจายนะ สามเดือนครั้งใส่สักทีนึง หลังใส่เว้นไปสักสิบห้าวัน แล้วก็หลังจากนั้นใช้มีเฮตามปกตินะครับ ก็คือใช้มีเฮทุกๆสิบวันต่อเนื่องได้เลย แต่ขอให้เว้นหลังจากที่ใส่พวกอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยคอกเนี่ยอย่างน้อย สิบห้า วันนะครับ โอเค อันนี้ก็คือข้อแนะนำสำหรับสวนที่ปลูกใหม่นะ แล้วก็อยากที่จะมาใช้มีเฮ แล้วก็อยากจะให้ต้นเนี่ยแตกยอดแตกใบอย่างเหมือนที่ยกตัวอย่างให้เห็นของคุณสมยศที่จังหวัดนครราชสีมา สำหรับมีเฮชุดเล็กนะครับ สูตรหนึ่ง หนึ่งลิตร สูตรสอง หนึ่งลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่าส่งฟรี ถ้าเกิดว่าเป็นมีเฮชุดใหญ่นะครับ สูตรหนึ่ง ห้าลิตร สูตรสอง ห้าลิตร ห้าพัน บาทค่าส่งฟรีครับ เก็บปลายทางหรือว่าโอนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้มีเฮแล้วเนี่ย สงสัยวิธีการใช้นะครับ หรือว่าจะใช้ในการรักษาโรค หรือว่าถ้าเกิดมีปัญหาในการทำสวนต้องการที่จะปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ การเป็นลูกค้ามีเฮเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาสอบถามกับทางผมได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามก็คือสามารถที่จะทักเข้ามาถามได้เลย ถ้าเกิดว่ามีตัวอย่างจากเพื่อนๆอีกเดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ